ส่งไฟล์ขายหนึ่งชิ้น มีองค์ประกอบอะไรบ้าง มาดูกัน
หนึ่ง ชื่องานหรือว่าเรียกว่า title ตั้งให้เตะตาคนเหมือนเป็นพาดหัวบางอย่าง เช่น ชื่อสินค้า ชื่อทีม หรือคำที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่าง Valentine Pattern Seamless Valentine Pattern Heart Cute Valentine นึกอะไรออกก็ใส่เข้าไป สอง รูปภาพหรือว่าที่เรียกว่า Present ภาพที่ทำให้เห็นชัดเจนว่าสินค้าคืออะไรทำอะไรได้ หน้าปก หน้ารอง หน้าโปรโมชั่น อย่าลืมหยุดคลิปแล้วแคปจอ ภาพจะไม่ทันแล้ว ข้อต่อไปข้อที่ สาม คำอธิบายสินค้าหรือ description ข้อความที่บอกว่าสินค้าคืออะไรทำอะไรได้ ขนาดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ ความละเอียดทุกอย่างที่ลูกค้าจะได้รับไป มาถึงข้อที่ สี่ ชิ้นงานหรือไฟล์ที่เรากำลังจะขาย มีไฟล์เดียวแนบส่งได้เลย JPEG พี เอ็น จี หรือ พี ดี เอฟ ห้า สุดท้ายแท็กแล้วก็คีย์เวิร์ดคำที่ลูกค้าจะใช้ค้นหาแล้วเจองานเรา คล้ายกับ title แต่ว่าจะถูกจำกัดด้วยตัวอักษรในแต่ละคำ ใครไม่มีพื้นฐานอยากเรียนคอร์สนี้ตั้งแต่เริ่มต้น จินมีราคาโปรโมชั่นอยู่ ไม่ต้องวาดรูปเป็นก็ทำได้ ด้วยคอร์สสอนทำสินค้าจาก เอ ไอ คู่กับคอร์สสอนเปิดร้านดูตลาดลงงานขาย ราคาโปรโมชั่นจับคู่ลดเกือบ ห้าร้อย บาท ทักมาได้เลย